ເອົາ ຖືວ່າໝານເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ ຮະ? ເອົາເພິ່ນແລ້ວ ຂາດໄປຂາດມາຢູ່. ປາໂທ້ ຈັກແມ່ນຫຍັງແລ່ນທຸກຄົນ. ເບິ່ງສຽງຂອງ ສຽງຂອງຖ່ວງຂະໜາດເລີຍ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາລອບທຸກຄົນ. ແຕ່ສຽງໄກ່ກະຕາກນະຢູ່ລຸ່ມ. ສຽງໄກ່ກະຕາກ. ຢຽບຈົນບໍ່ຄຸ້ມ. ດຽວໄປໃສ່ໄກ່ໂຕນີ້ກ່ອນ.
เสียงไก่มันก็ตากอยู่นี่นะ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบอนทุกคน แล้วก็เดี๋ยวสิได้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็จังอันนั้นนะ เดินทางไป ตามหมู่ที่ว่าเพิ่นยิงเมื่อวานนี่แหละ
บนละยิงมันมีอยู่กับปันในปันเฮาอาบน้ำพุ่นแต่เห็นเลือดนะ
บ่ เมื่อวานนี่ฮะไปกับนายพรานเพิ่นบ่
แล้วยิงแล้วก็บอลยิงบ่ได้มีพี่ช่างรอหาก็
นายพรานผู้ยิงหมูนะ
แม่น
เป็นบ่เห็นฮอดลูกปืนว่ะ
แต่ว่า
อันน้ำ
เจอเลือดมันนี่ย้ายเป็นแถวเลย
ดอนเลาะหาเลาะไปเลาะมา
โอ้ยยายไปแถวเลย
ขามห้องก็ไปขามห้องสองพุ่น
สัมปาดข้อไก่
ปาเถอะ
บาท แล้ว
นะ
น้ำมันคืนนี่
ไปทางเลยเลือดน้ำเลือดสบายเลย
ตามกลางคืนนี่บ่ปานใดเนาะ
เฮิงไปเฮิงไปมันคือเขา
เออมันได้
แล้วก็
เดี๋ยวตอนเช้า
แล้ว
จะนอนยังไปไหม
ฮอดเสียยามแรก
จะไหนยังไปนะ
ทากินข้าวก่อน
น้ำห้อยก็บ่ได้
พากันกินข้าวกินน้ำก่อน
เหยียบขี้ดินแล้วบ่เห็นห้อยมัน
ทาทีมงานมาเลย หัวในพันพุ่น
ล้วนๆหาแทนก่อนแล้ว
บอกหมดเลย
มาจะฮอดดานใจยาก
เฮ้ยลาบไก่บ่
จะนั่นเขาจะพาเพิ่นเรามากินข้าวด้วยเนาะ
อะไร ในใช้ผู้ยิงหมูนะ
เออเราบ่ได้มานะ
บ่มาเลยเผาอยู่หันเลยเอาเลย
โอ้ เรามีแต่
อยู่แถวแคมป์เขาหั่นน่ะก็บ่มีบ่เคียงเขา
สั่งแล้ว เข้าไปเราเผาอยู่หั่นแหล้ว
เลาะไปหาน่ะมันมีแคมป์2-3 แคมป์พุ่นน่ะ
เราตื่นเต้นแห้งเด้
แคมป์เก่าเขาน่ะ
เราอ่านได้แล้ว
คือสิ
เห็นว่ามีเคียงเก่าเขาแถว
ใกล้สิแจ้งเกิดแล้วนะเนาะ
อืม
เผาอยู่หันเลยเอ้า
ฮะ บ่เสียงมันมา เสียงคือสัตว์มาเออตัวสัตว์มา
5 โมงนี่อยู่ใกล้ๆอีกนึง มันเข้าด้านกบอีก มันออกแต่ด้านกบมัน
นั่นถึงคุณแล้ว
หอยหมูใหญ่นะบ่
นั่นถึงตอนนั้นแหละ
ฮะ เออ
นอนทอยหญิงกู
เออมันขึ้นไปพุ่นละ
โอ้ยแม่นแล้ว
เออ
น้ำเช้ามันหมดอยู่
เออ
เช้านั่นแหละเราแต่ก็บอกเช้านี้
โอ้ยนำไป
น้ำขาวอยู่
รถ ไปลัดบนขยิบมันยิงมันข้ามห่างมันไปกลับอีกมันกลับมาเลาะตามใจด้านกบลงระแบง โอ้ย
พุ่นแล้วหมูนอนอยู่แห้ง
เออ
เราคนนี้
ว่าแล้วหมูเปลี่ยนนี่นะ
เออ หมูใหญ่นะ
น้ำปูรถหมูใหญ่
มันออกมากะเฮียงกันคักอะไรตอนวานนี่กันอันนึงวานนี่ก็เฮียงมาอีกบ่ได้เยียบห้อยเก่าหั่น ตอน4 โมงป้ายนี่ลงแต่หอก ใกล้ๆนึงก็แบ่งหั่น เข้าบ่ทันฮอด
นั่น ก็ย่านที่รถ
ตอนนี้นายพันเพิ่นกลับมาเลย
มัด
บ่มีบาทเดียวได้
ไม่ใช่ว่าสิอยู่พุ่น
มันเอาเมื่อเจ็บไปยาก
อยู่ได้ยินเสียง
บ่เฮาบี
มันดีเจ็บ
ได้ยินเสียงแซวๆอยู่
ไอ้น้อง ทีมงานห้อง
บีบออกไปบีบออกไปบีบเข้าไปเรื่อยๆบ่เจ็บได้
กันยันว่าหมอนี่กลับมาแล้ว
กับมันออก
มันบ่เจ็บนะยอม
ก็เลยขึ้นมาเลย
แต่ว่ายังสิกลับไปใหม่ติ
แล้วบีบ บังคับบีบมันก็บอก
กลับไปแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวก่อนบัดนะ
มันหอมอีกกัน
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปแล้ว
กินข้าวแล้วจังไป
หลายมีแล้ว พอบีบออกแล้ว
หนูผ่านอันนี้เนาะ
ฮอด
อืม
ปงอยู่เพิ่นว่า
นะ จากอัน
โอ้น้ำของเฮาจำนวนมันเป็นล่มลงตัวเรากลาง ที่พวกเรากลาง
ลาบไก่ลาบไก่มานี่
อันอายุของก่อน
ใส่เราใหญ่มันก็เล็บแล้วอ่ะ
มีหลายขนาด
เรามันก็หมังมือลง
แดงใส่บ่
อันนี้ก็อันเดียวกันดีแล้ว
แดง
ครับ
ลูก
อุ่นใจแล้ว
ได้สอง
ใช่ของเจ้านะ
ทำชีชอก
มันจะของแท้รถได้เนาะโอ้ ของแท้อุ่นใจแล้ว วายนี่
เป็นได้นี่
กระหอกกระหอก
ผักใส่กับมันบ่ เมนูร่วมมันนี่
ลูกกลมๆเลยจะได้เอา
ลาบไก่ ใส่กระแตพร้อม
มันรถแล้วเนาะไปทางแปรเนาะ ไปผู้เดียวว่าจ้าเนี่ย เดียว ไปพ่อเขาอยู่ใช่ จักข่าวเนาะ หลายเทื่อมีพาไปมันก็จักกันจักกัน มันด่ามันไม่ยานเนาะ ยานไม่ได้ บ้านขึ้นก็ยาน
เอามาหัว
แล้วก็ไปชวน ทำไมไปกับโตก็โตเป็นนายท่า
ตัวนี้น้ำสดมัน
เซ็ตซ้ำเหล้าหูไผ่อันเดียวมันก็ลวง
ยับเข้ามานะยับเข้า
มา
ออกไปทำมาเลิศแล้วได้นี่นะ
ยับไปเอาข้างเข้ากัน
เปิดก่อนทันประธาน
นั่นโลด
เป็นอะไร
อยู่หากินทางใหม่
เด้อพี่น้องเด้อ
ลงโจง
โอ้โหขอบมัน
โอ้เขาเลือกมันค่าแล้ว
เอาสิโลด
นั่น
เอาทีนี่เอาสินหมูมาแลกเปล่า
โอ้เลย
ยับเข้ามาอีกทางนะ เอาทางนั้น
มา
มา
มากินข้าวนำกันทุกคน ขนาดมันเนี่ยฮะ
อ่อน
ขอหลายคนครับ
อืม
โอ้โหกินน้ำหอมมากินเย็นก่อน
นั่นแล้ว
โถ่ หอย ทีมงานเฮายิงเมื่อคืนนี้นะ ตอนนี้ก็ แยกกันไปทุกคนนะ ทีมงานเฮานะลงไปแบบไปเป็นหนากระดานไปเลยนะ เพราะว่า มาหลายคนทุกคน เหลืออยู่แคมป์นี้2คนนะ เดี๋ยวสวนเฮานะสิไปชนเฮาสิอ้อมไปแนวนี้เลย แต่สวนเฮาทีมงานเฮาก็ลงไปแนวนี้เลยไปเป็นหนากระดานเลยนะ แต่ว่าเฮาอยู่ถ่ายเลยทุกคน เอา เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปเบิ่งนำกันว่าสิ แนวใดนะแต่ว่า ไปกับทีมงานว่าให้พังเสียง โหวตนะแต่บ่ฮู้ว่า อันนั้นหรือบ่ยันเป่าไปเป่าไปแล้วผัดเมื่อยเป่านะ แต่ก็ ส่วนหลายแล้วมีแต่สิลงกันนั่นแหละ แต่ก็พยายามกลับไปกลับมันให้ได้ทุกคนนะเวลาเข้ามาป่า เดี๋ยวสิเข้าไปส่งนี้เลย ลัดไปนั่นเพราะว่าทีมงานเฮาก็ เลี่ยงไปนั่นนี่เลย ติดตามรับชมนำกันทุกคน แห้งกระเต็กมาทางนี้จนบุ้ยอย่างน้อย ปึ๊ เดี๋ยวรอขึ้นไปทรงถึงไปแล้ว เดี๋ยวเราแหวะลงไปนี่ก่อนนะ รอมา กับบ่พอยังเลยทุกคน บ่เจอหอนห้อยมาทางนี้ โผดโผเลย เดี๋ยวลงไป ลุมก่อน ถือว่ามากอะไกลพอสมควรแล้วทุกคน แต่ว่าทีมงานเฮานี่เสียงโหวตดู เสียงโหวตยับลงไปยับลงไปพุ่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาลงไปฮุบตัวนี้แล้วเฮาสิ ไปทางห้วยมะแขวงเลย ลงไปลุม แล้วก็ ออกไปเลย เพราะว่าในหันมันจะเป็นตุยไปเลยนะเดี๋ยวตามตุยไป เดี๋ยวไปอยู่นี่มันจะเป็นน้ำตกนะเดี๋ยว พักผ่อนก่อนทุกคน นั่งพักผ่อนก่อน นี่ก็มาไกลพอสมควรแล้ว อ๋อโธ่ โอ้ลงมานี่มี ชาวบ้านนะเข้ามาแผดแหวได้นี่นี่ โอ้ เขาแผดไปตามทางตามตู้อยู่เลย จุดนี้พวกเราเคยมาพัก อ่ะ นั่งพักผ่อนอยู่นี่ก่อนทุกคน ไปเดินทางต่อบัดนี้ เดี๋ยวสิลงหุบตัวนี้เลย โอ้ หอยพันเลย สงสัยลงห้วยพู้นแหละ มาห้องได้นี่เจอฮอยหมูแล่นขึ้นนั้นนะ เดี๋ยวลัดอยู่พี้ เดี๋ยวลัดทางนี้ไปเลย สำหรับเป็นวางมันเที่ยวเลยนะนี่ เที่ยวขึ้นเที่ยวลง ตัวแรก ตัวแรกในชีวิตเลย ที่ว่าใหญ่นี่ทุกคน ประมาณ มันมีสองตัว ไผเฮ็ดเพิ่น เรียบร้อยนะเรียบร้อยเรียบร้อย เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เป็นไงเป็นไง ไผเฮ็ดเพิ่น ว่าแต่บ่อยู่ได้ มันไปไหน โอ้ยขยับนะ มันปิ่นหนาใช่เอาคักเลย ตึงตึง เป็นได้เป็นได้ ในสุดท้ายก็เอาจนได้ทุกคนเอ้ย มันขาดกับเฮานี่ สามเถื่อเถื่อที่สาม ตั้งแต่อยู่หลุมพู้หาตามมานะ คันเฮาเว้าผัด เดี๋ยว เขาสิว่าเว้าเอา ที่จริงนะมันแล่นตัดหน้าเฮาแต่ผู้แต่ว่า เฮาอันเชื่อ แบบอันนั้นบ่ทันนะ ตกใจเห็นมันแล่นตัดหน้าปุ๊บเลยก็ พอดีเฮาอ้อมเลยพี่ เฮาอ้อมมาพี่ อ้อมขึ้นเทิงพี่มันมา กินหมากกระบก โอ้ ก็เลย สุดยอดนะ แต่ว่าตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งนะอยู่ในหันตรงด้านนี้ไต่ขึ้นลงเลย อย่ามันแต่ก็ได้ตัวหนึ่งเด้ เอา เดี๋ยวจังได้ก็ถ้าทีมงานเฮามาแล้วก็จัง อันนะ เดี๋ยวเฮาขี่รถไถขึ้นมาเอาเลยเพราะว่ามันก็ไกลเติบทุกคน ประมาณ2 ศอกนี่แหละไป เอาจนได้เอาจนได้ <laughs> ไผเฮ็ดเพิ่นบาดนี่ฮะ นะ อ่ะ เดี๋ยวบัดนี้ก็มีแต่ขึ้นไปถึงทุกคน ไปหาทีมงานเฮาก่อนนะ เรียบร้อยเลย เอาถือว่ามานเลยทุกคน นี่ เป็นจังไดเป็นจังไดฮะ เอาเพิ่นแล้ว ขาดไปขาดมาอยู่ พอทุ ตามขนาดเลยทุกคน ทีมงานเฮานะไปนำหมูตัวนะแต่ว่าเฮานะแยกออกมา เฮาแยกออกมานะเพราะว่า เลาะในหันเมื่อยเลาะเลยแต่ก็บ่เจอแล้วก็ทีมงานเฮาก็ จักไปไส เลยแยกย้ายกันไปแต่ว่าเฮาเลยแยกขึ้นมาโซนพี่โซนเทิงพี่นะ มาพัดได้ยินเสียงหมูมัน ควิกควิกมันขบกันอยู่ ตั้งแต่อยู่ลุ่มพู้นตามมาประมาณ โอ้ไกลเติบอยู่ ตั้งแต่เส้นทางตัวนะเส้นทางตัวนั้นเลยทีนี้ มันสื่อหนาขึ้นมามันสื่อหนาขึ้นมา เฮาเลยอ้อมเลย อ้อมขึ้นมาพี่เลยนะทุกคนนะ อ้อมขึ้นมาแล้วก็ เฮาจังนะ แล้วเฮา มานี่เฮาเจอสองเทื่ออยู่ในเทิงนี่ อยู่นี่ อยู่กกกระบกกกนะ อันนะเฮากำลังสิยิงเฮากำลังสิยิงเลยทีนี้ พอดีตัวแม่นะมันน่าสิได้กินเฮาบ่เลยอะไรนี่แหละ มันเสียง ปิ๊กปิ๊กแล้วก็แล่นมา แล่นมานี่เฮาก็เลย ขึ้นเทิงฮุบอีก มาลงมาโซนนี่ ลงมาโซนนี่พอดีเซิงกกมากระบกนี่เลย เรียบร้อยนะโอ้ ได้เน้นๆมื้อนี้ นี่ เดี๋ยวจังใดก็กลับไปแล้วก็มีแต่ท่าทีมงานเฮา เพราะว่าเอาขึ้นผู้เดียวนี่บ่ได้เด้อเบิ่งดู เป็นอันนี้ขึ้นเลย โอ้โห ไหลลง โอ้หมูเทิกทุกคน นี่นะ เดี๋ยวจังได้ค่ะ เอาพาเกิดไปนี่แหละ <laughs> ยันคนมา จากสิแนวใดเฮาบ่ได้มีวอ บ่แม่นมาแล้วสิหายทั้งเกิบได้ บ่ได้เดี๋ยวเราไปตามทีมงานก่อน แล้วก็ มาอันนี้เอานะ ขึ้นนี่ยากขนาดเลยทุกคนบ่มีหนทางขึ้น อันนี้เอาปกไว้ก่อน ยันบางทีมีคนมายังไกลมา แต่คือสิบ่มาที่เพราะว่ามันอยู่ฮุบ อยู่ฮุบเรียรอมันบ่เห็นอยู่ อันนั้นธรรมดาพวก ตกลงมาแล้วตั้งแต่ถึงพวกกิ่งลงมาเลยนะ หอนนี้เลยบ่ได้อยู่ในโชค อ่ะมาแล้วทุกคน ไผเฮ็ดเพิ่น ไป เดินทางกลับไปนะ นี่มันมากินมากระบอกกกนี่ นี่วางมันอยู่นี่ นี่เลยโอ้โห นี่มันยืนอยู่นี่ ประมาณ30 เมตร ขนาด เดี๋ยวเดินทางออกมาฮอดด้านเลยนะ เดี๋ยวไปอันนี้ แล้วก็เอา ยังลง จังนั้น เอารถไถนะขึ้นมามันไกลเติบถ้าเกิดว่าห้ามหรือว่าอะไร แต่ก็เดี๋ยวถามทีมงานก่อนคันหลายคนก็ นะคันน้อยคน เพราะว่าบางคนเขาทันได้มาค่ำพวกก็มา ไป เดี๋ยวเราเอามาแล้วก็เอามาคั่วก่อนนั่นแหละ ว่าเผื่อทีมงานมาจักสิมาจังโมงนะ อยู่นี่มีชาวบ้านมาอยู่ด้วยนี่ ใกล้ๆกัน สวนเฮาอยู่หลุมนะ
เลือดออกปานนั้นมันพลมพวกภาพไปนะ
เป็นอะไรลมพุลมพัดดีเลย
โย นักหมูใหญ่
ได้บ่
โอ้ยได้ใช่ไหมบ่
เด้อยากเด้
รัดบ่ทัน
ได้บ่ท่าน แสดงบ่อยู่ซ้ำ
ตัวบางไงนะ
ไปหาหมูได้
แล้วเลย
จัดละ
แล้วจ้ะ
อ้าย อ่ะนี่ก็มาฮอดเลยก็
ขี่มันบ่ไก่
เดี๋ยวส่วนทีมงาน
บ่ไก่
ไปหาหมูฮะ
กินน้ำขี่มัน
เป็นพยานได้
เออ
<laughs> มานี่มานี่ มานี่มานี่มาเบิ่งดูดิ
ยัง
มาเบิ่ง
ไก่หูไหมเบิ่งพ่อ
เฮ้ย
แม่นน่ะ
แม่นบ่
อยู่ใช่นะ
ไป
สึกแหวเต้
บ่
ตั้งใจยิง ไปไปไปมาแล้วมาแล้ว
ไป
ไป
มันละได้
เอ้ยเป็นหมูตัวเก่าถ่ายไว้
จำ
หมูเก่าถ่ายไว้
เคยหมู
เอานี่ก็คลิปนี้ก็มันยาวพอแล้วทุกคนนะเดี๋ยวจังได้ก็สิปิดไปก่อน เดี๋ยว
ถ้าเบิ่งคลิปหน้าว่ามันสิแม่นอีหลีบ่
เบิ่งคลิปหน้า เออ
ไปถ้ากินขี้หมู
เออไป